สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจาวัชระครับ
ผมเฟิร์สฉลองรัตน์ครับ
เป็นไงบ้างกำลังจะบินแล้วเมื่อคืนเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
เมื่อคืนก็
อืม
ผมนอนให้พอแล้วกัน <laughs> นอนให้พอแล้วก็พยายามมีสติในการเก็บของเพราะว่ารายละเอียดเล็กๆอะไรมันเยอะมากครับ
ครับของผมก็จริงๆไม่ได้เตรียมตัวอะไรครับจริงๆของผมก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากครับแค่แบบเหมือนกับว่าเก็บของอะไรอย่างงี้เพราะว่าจริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่แล้วกลัวว่าเราจะแบบเอาอะไรไปหรือว่าแบบลืมอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆผมนอนไม่ค่อยพอครับนอนน้อยเดี๋ยวเอาไว้นอนบนเครื่องครับ
เออ อ่าพูดถึงในแฟชั่นสนามบินนี่เสื้อคู่ปะคะ
อ่า
ใช่ครับผมเป็น
ไฟลุกไฟลุก
ใช่เป็นคอลเลคชันของโอนิซึกะครับ
โอ้โหแต่งมาคู่กันเลยปะเนี่ย
ใช่ครับ
ฮะ
เหมือนกันใช่ครับคู่กันแต่ว่าเท้าผมไม่มีไฟ
ใช่ ตัวผมติดไฟครับ
เนี่ยมันก็เป็น fan meet ครั้งแรกของคุณพวกคุณเตรียมตัวอย่างเต็มที่แล้วใช่ไหม
ครับผม เต็มที่แล้วครับก็เตรียมตัวไปเจอแฟนๆคลับที่นู่นเลยครับแล้วก็ให้เขาพาเราเที่ยวแล้วกัน
อืม <laughs> ใช่ครับก็อย่างที่เคยบอกไปว่าแบบพยายามให้ตัวเองไม่ป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับจะได้แบบไปเจอทุกคนได้อย่างแบบสบายใจแบบทุกคนจะได้สบายใจด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอย่างที่บอกว่าตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ รอเจอทุกๆคนนะครับ
อ่ะถามหน่อยสิ่งแรกที่ไปถึงเลยคุณจะทำอะไรกันก่อน
คุณอะ
ผมอยากจะสูดอากาศแรงๆผมชอบอากาศหนาวผมแบบ นี่เป็นบ่อยเวลาลงจากเครื่องอ่ะชอบลุ้นว่าอากาศเย็นอากาศร้อนอากาศเป็นยังไง
อืม
อยากสูดอากาศแรง
ส่วนผมจะไปกินน้ำแร่เขาแล้วกัน
ๆเฮ้ยเขาบอกน้ำก๊อกกินได้น้ำก๊อกกินได้จริงไหม
ที่เขาจะใช่น้ำก๊อก ใช่ ใช่ก็เป็นน้ำก๊อกไงเราจะไปพิสูจน์ไง
อ๋อ
เราสองคนจะไปพิสูจน์ว่ามันจะกินได้ไหม
เออ
คุณจะพิสูจน์ด้วยไหม
ฮะ
พิสูจน์ด้วยไหม
เดี๋ยวคุณเริ่มก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็ตาม
<laughs> หมายถึงให้ผมเริ่มวันที่หนึ่งแล้วคุณเริ่มวันที่เท่าไหร่
อ่าเอ่อจริงๆกินได้ผมเริ่มพร้อมคุณเลย
โอเคได้โอเค
เอางั้นถามหน่อยแล้วมีแบบอาหารอะไรของเขาที่เราอยากลองไปชิมบ้างไหม
พูดแต่อันนี้ไม่รู้เลยนะ
อืมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นเขาบอกว่าจะมีพวกแป้งแป้งชีสๆอะไรอย่างงี้เยอะ
ผมไม่รู้เลย ซึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
คุณกินเป็นปกติ
ใช่ <laughs>
อ่าซึ่งเราชอบอยู่แล้ว
ใช่ผมชอบเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าเอ้ยอาหารเขาจะเป็นยังไงแล้วก็แบบเรา คือผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าอาหารที่นู่นจะเป็นยังไงเหมือนที่ไทยไหมแตกต่างกันยังไงอะไรเงี้ยแต่ผมว่าต่างกันอยู่แล้วแหละ
อืม
เดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นยังไงครับ
ครับผมส่วนผมเหรอ
อืม
ผมไม่รู้เลยว่าเขามีอาหารอะไรอะไปลุ้นเอาเซอร์ไพรส์ให้เขาเซอร์ไพรส์เราดีกว่า
อืมอ่ะถามหน่อยว่าอ่ะแล้วเนี่ยเห็นแบบว่านอกจากสวิตแล้วคุณยังจะมีที่อื่นอีกเหรอ
อ๋
แฟน
อ๋อ
อคุณตอบเลย
มีต
ฮะ
คุณตอบเลย
เออเขาบอกได้ใช่ไหมเฮ้ยบอกอะไรอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> แต่ว่าเจอนี้จะมีอีกใช่ไหม
เร็วเร็วๆนี้น่าจะเดี๋ยวต้อง
ก็มี plan ครับมี plan แต่ว่ายังไม่ได้
ใช่มี plan ต้องรอ
confirm
ใช่ต้องรอผู้ใหญ่ confirm อีกทีหนึ่งครับ
โอเค
อืมดีใจไหมตอนนี้เรากำลังจะแบบได้ออกไปเจอแฟนๆต่างชาติบ้างแล้วหลังจากที่แบบเราไม่ได้เจอเลย
อืม
ดีใจครับดีใจรู้สึกตื่นเต้นอยู่ตลอดครับไม่ว่าจะเป็นแบบจริงๆ fan meet ที่ไทยก็ตื่นเต้นถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็น fan meet ที่ต่างประเทศเราก็รู้สึกตื่นเต้นกว่าเดิมอีกเพราะว่าหนึ่งเรื่องภาษาหรือแล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะแต่วัฒนธรรมหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตื่นเต้น
อืมครับผม
แล้วก็เป็น fan meet ครั้งแรกที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นมากครับ
ใช่ครับส่วนของผมนี่ก็เป็นการออกนอกประเทศในรอบ3
อืม
ปีหลังจากโควิดเลยก็ได้ก็ถือว่าเป็นการตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ได้ไปเจอแฟนๆด้วยได้ไปเจอที่ที่ไม่เคยไปแต่ก็เราก็ดีใจครับที่จะได้ไปเจอทุกคนครับ
อ่ะพูดถึงซีรีส์หน่อยเพิ่ง on ไปแล้ว EP แรก Remember Me
อ่า
ครับ
เป็นไง feedback จากแฟน
เราจะได้ดู EP 2ไหม
เราเอ้ยเราทันดูไหมนะ
ไม่ได้
ไม่ทันไม่ทัน
พูดน่าสงสัยเลย
แต่ว่า EP 2น่าจะเขาเรียกว่า น่าจะเหมือน EP 1อ่ะเขาเริ่มเขาปูเส้นเรื่องเรียบร้อยแล้วว่าแบบแต่ละตัวละครแบบมีใครบ้างแล้วแต่ละคนเป็นยังไงนิสัยใจคอเป็นยังไงจนตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่า
ปลูอ่ะ
EP 2เนี่ยเขาจะเล่าเรื่องอะไรแบบว่าเป็นเรื่องของใคร
ครับผม
ก่อน
ใช่
ใช่เดี๋ยวต้องรอดูครับผม
ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับเพราะว่า EP 2เนี่ยก็เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มปูเนื้อเรื่องแล้วโอเคมีเนื้อเรื่องที่แบบเข้มข้นขึ้นแล้วครับ
เริ่มเจาะละ อืม
ๆแล้วคุณได้อ่าน feedback จากแฟนๆบ้างไหม
อ่านครับ
เขาบอกว่า
เป็นไงครับ
เฟิร์สน่ารักจังเลยแล้วแบบหลายๆคนจะชอบคอมเมนต์ว่าเรื่องสิวเขาบอกอุ้ยไม่เป็นไรนะอะไรอย่างงี้เดี๋ยวก็หาย เราก็เลยรู้สึกเราก็แบบเฮ้ยถ้าทุกคนอินอ่ะเราก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาบอกอุ้ยหนูแบบเนี่ยมันสิววัยรุ่นอะไรอย่างงี้แบบไม่ต้องไปเขินเขาเราแบบอะไรแบบเราน่ารักอยู่แล้วอย่างเงี้ยผมเอ๊ะเหมือนสปเหมือน <laughs> หยอดตัวเองแต่จริงๆเราแล้วเราก็ดูเราก็รู้สึกเฮ้ยถ้าทุกคนอินอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบรู้สึกดีใจที่ทุกคนดูแล้วก็อินไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ลาซ่าล่ะคะ
ส่วนผมนะครับเปิดเข้าทวิตทีเจอแต่อาจารย์วัชระทั้งนั้นเลย
อาจารย์พัชระใช่
<laughs> ก็อาจารย์วัชระก็เป็นถือว่าเป็นซีนที่ ทุกคนก็ได้เรียกเสียงหัวเราะก็ถือว่าตอนนี้ผมอาจจะยังออกไม่มากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เป็นการปูเนื้อเรื่องก็ยังไงก็ฝากดูตอนต่อๆไปด้วยครับ
อืม
นึกว่าแบบแฟนๆจะพูดถึงสติกเกอร์ที่คุณติดส่งให้กัน
อ๋อสติกเกอร์สีแดงตัวนั้น
อ๋อ
อืม
แล้วอ๋อมีคนหลายคนก็ถามว่าสรุปแล้วอ่ะเฟอตัวกันอ่ะรู้หรือยังตอนที่ขึ้นไป
อืม
จริงๆเขาก็แอบรู้นะเพราะว่าเห็นสติกเกอร์
เอ้ย
ใช
อืม่
น่าจะรู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมนะ
เอ้ยไม่รู้ <laughs> จำบทไม่ได้
รู้ไหม รู้เพราะเขาแอบไปนี่ไปดูไอ้นี่แล้วแอบไปแอบดู
<laughs> อ่า
อืม
ตอนที่เขาเล่น
ใช่
อะไรนะ
ดรัมเมเยอร์เป็นดรัมเมเยอร์
อ่าใช่เรียบร้อย
อ่า
ครับผม
แล้ว
อ่ะงั้น ให้ทั้งคู่ฝากซีรีส์หน่อยแล้วก็ ฝากแฟนๆหน่อยไม่อยู่ตั้งหลายวัน
แค่
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อยไม่อยู่ต้องให้แฟนๆแบบ
อ่า
จัดการเลย
ได้ครับ
คิดถึงหน่อย
ก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับช่วยติดตาม Remember Me นะครับความรักเขียนด้วยความรักนะครับ EP 2 ในวันอาทิตย์นี้นะครับก็ฝากด้วยเนาะส่วน
อืม
เราไม่อยู่10วันก็ยังไงดีครับคุณเฟิร์ส
ก็ แท็กทวิตมาได้นะครับผมในวันที่ ซีรีส์ on air นะครับผมสามารถรับชมได้ทาง ครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับติดตาม
Remember Me
Remember Me ความรักเขียนด้วยความรักนะครับผมทางช่องอมรินทร์34นะครับแล้วก็สามารถอยู่ดูแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน3พัทนะครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เราไม่อยู่กัน10 วันก็ดูแลตัวเองไว้นะครับช่วงนี้ฝนตกแล้วก็บางพื้นที่น้ำท่วมเนาะ
อืม ครับ อืม
ก็เขาเรียกว่าขอให้วิกฤตนี้ผ่านไปไวๆครับผม
ครับผม
แล้วไม่อยู่10 วัน story หรือ IG จะรัวๆเลยไหมคะเฟิร์ส
โอ้ยไหนๆเราก็ไปต่างประเทศทั้งทีไปแบบในที่สวยๆผมแอบไปดูมาแล้วใน
เราต้อง
Google
อืม
สวยสวยจริงผมว่าผมน่าจะลงได้ทุกวันเลย
มี Wi-Fi
เออ <laughs> เราต้องให้พี่ผู้จัดการช่วยจัดการให้หน่อย
<laughs>
ได้ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ